กลายเป็นรองเท้าสตั๊ดที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ กับเจ้า Epo Leather Touch ส่วนใครที่ยังลังเลอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะมาให้ข้อมูลดีๆนะครับ ว่าทำไมพี่ๆถึงไม่ควรพลาดกับสตั๊ดรุ่นนี้ เดี๋ยวไปชมกันครับ ข้อดีข้อแรกเลยครับ รุ่นนี้เป็นรองเท้าสตั๊ดหนังสังเคราะห์ที่ น้ำหนักเบา นิ่ม ใส่สบาย หน้าเท้าวาย หน้าเท้ากว้าง เอาอยู่ ข้อดีต่อมาคือชุดปุ่ม เอฟ จี หรือ Firm Ground เล่นได้ทั้งหญ้าจริงและหญ้าเทียม ตัวปุ่มไม่ได้มีความยาวจนเกินไป ชุดปุ่มถูกออกแบบมาให้เป็นทรงเหลี่ยม เพื่อยึดเกาะกับตัวหญ้าได้เป็นอย่างดี ข้อดีข้อสุดท้ายมาในราคาสุดช็อกกับ หก ใบแดงเอาอยู่ และข้อดีทั้ง สาม ข้อนี้แหละ ที่ทำให้ Epo Leather Touch กลายเป็นรองเท้าสตั๊ดที่ขายดีที่สุดในร้านตอนนี้ ส่วนใครที่อยากได้กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย